สอง หนึ่งจับเวลาครับ ขอเกรดเฉลี่ยในวัยที่แบบเรามากที่สุดในชีวิตเลยได้ไหม
สี่ค่ะ
เออ วิชาอะไรที่คุณเก่งที่สุดครับ
เอ่มภาละค่ะ
พละเลยเหรอ เฮ้ยแสดงว่าสายกีฬาเนี่ย เล่นกีฬาอะไรอ่ะ
เล่นเอ่อ
เล่นอะไร
เล่นเล่นยิงธนูค่ะ
เอ้ยยิงธนูเลยเหรอ ความแดงฮัลโหลแดงไปขวา เขียวกลับมาซ้าย
เล่นเล่น
แล้วธนูนี่ยิงยังไง มันมีความยากของมันไหม
มีความยากของมันมากค่ะเพราะว่าโฟกัสกับตัวเองแล้วหนูอยู่ไม่นิ่งเลย
อ๋อ แล้วแล้วแล้วเคยไปเล่นกิจกรรมอื่นบ้างไหมอย่างเช่นแบบ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเล่นกีฬาอื่นอะไรเงี้ยมีไหม
เอ่อมีตลอดค่ะก็คือแบบเล่นอะไรที่ง่ายๆอะค่ะ
ง่ายๆเลยสบายๆนะฮะมีของที่เราเก็บสะสมไหมแดงไปขวา
โอเค
เขียวกลับมาซ้ายถูกไหมผมอ่าเขียวกลับมาซ้ายอ่า
ได้ค่ะ โอเคอ่ะตั้งสติก่อน
โอเค ตั้งสติยังมีเวลาเหลือๆเลย
ได้
แดงไปขวาเขียวกลับมาซ้ายอ่ามีของที่แบบเอ้ยเขาเรียกว่ามีของอะไรที่หนูแบบติดตัวแบบทุกวันเลยไหม
ได้ มีค่ะก็คือเอ่อหูฟังค่ะ
หูฟังเหรอเธอชอบฟังเพลงไปด้วยใช่ไหม
ใช่ Sweet Lies เปิดร้อยยี่
นี่สวิตไลน์ฝากเพลงหน่อยฝากเพลงให้กับชาวไทยหน่อย เล่นไปด้วย
ค่ะ Sweet Lies แน่นอนค่ะ
อะไรนะสวิตไลน์
Sweet Lies แน่นอน
เขาให้ฝากเพลงฝากเพลงฝากเพลงที่คนคุณผู้ชมที่ฟังอยู่ตอน นี้
Sweet Lies ด้วยนะคะทุกคนดีมากเลย
โอเค เออโอเคย้ำอีกทีหนึ่งหยุดเวลาหยุดเวลา